วันนี้จะเทศถึงเรื่อง ดูสิ่งต่างๆที่ดูของละเอียดต้องดูตาเดียว คือดูสิ่งละเอียดต้องดูตาเดียว แต่ชอบคนอยู่คนเรา แต่ไว้สองตา แต่เวลาดูกันจริงๆจังของละเอียดอ๋อ ต้องลิบตาหนึ่งไว้ซะก่อน ลิบตาหนึ่งไว้แล้วค่อยดู ถ้าไม่งั้นไม่ชัด ชอบคนเหมือนคนเรา สิ่งทั้งหลายแหละที่มีอยู่ทั่วหมดทั้งโลกนี้ ดูแล้วก็เอาเถิดถ้าหากดูของละเอียดแล้วต้อง หลับตาข้างหนึ่งซะก่อนไม่ค่อยดู ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ต้องดูให้ละเอียดดูของละเอียดต้องดูข้างเดียว คือหมายความว่า ต้องเพ่งลงให้อันเดียวสิ่งเดียว จึงจะเห็นชัด ถ้ายังเพ่งสองตาอยู่ไม่เห็นหรอก เช่นอสุภะปฏิกูล เราพิจารณาให้เป็นของปฏิกูลโสโครก ถ้ายังอีกตาหนึ่งคืออีกข้างหนึ่ง ยังเห็นเป็นของสวยของงดงามอยู่ มันไม่เห็นหรอก ต่อเมื่อ เพ่งลงหน้าเดียว ให้เป็นอสุภะเลยทั้งตัวของเรา และตัวของคนอื่น เห็นเป็นของเปื่อยเน่า ของปฏิกูลโสโครก จึงจะเห็นชัด คือเพ่งลงไปมันต้อง เห็นว่าเป็นอสุภะเห็นของปฏิกูลหนึ่ง ไม่ใช่ของงดงาม ของปฏิกูล ไม่นานน้อยมันก็เปื่อยเละหมด ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่เบื่อได้ไม่สลดสังเวช นั่งเห็นสองข้างสองทางยังไม่สลดสังเวช ธรรมะอย่างอื่นก็เหมือนกัน จะพิจารณาธรรมอะไรก็เหมือนกันนะ เบื้องต้นต้องเพ่งลงอันเดียวซะก่อน พิจารณาอนัตตาก็เหมือนกัน พิจารณาอนิจจังทุกขังก็เหมือนกัน พิจารณาแล้วตาสิ่งทั้งปวงหมดไม่ใช่ไม่มีตนมีตัว เพ่งพิจารณาให้เห็นเป็นของมันมีตนมีตัว เป็นของว่างเปล่าหมด อันนั้นเรียกว่า ดูตาเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกขัง เพ่งลงหน้าเดียวอย่างนี้จึงจะเห็นชัด อันนี้ตอนต้นต้องทำอย่างนี้ซะก่อน ตอนต่อไป คันหากว่า จิตของเรา มันเห็นโทษเห็นภัยเบื่อหน่าย เห็นตามเป็นจริงแล้ว กลับคืนมาดูแล้วค่ะดีดูสองตาแล้วค่ะนี่ อนัตตา หรืออนิจจังทุกขังนั้น เห็นเป็นสภาวะอย่างหนึ่ง คือทำจิตให้มันลงหน้าเดียวซะก่อน แล้วยังค่อย กลับมาพิจารณาอีกทีหลัง ให้เห็นเป็นสภาวะอันหนึ่งของมันต่างหาก แล้วคราวนี้ มองสองข้างสองตาแล้วคราวนี้ สิ่งทั้งหลายเกิด ให้เป็นอยู่อย่างนั้น สภาพของมันเป็นอยู่อย่างนั้น ถึงจะพูดหรือไม่พูดก็เป็นอยู่อย่างนั้นใครจะทำอะไรก็จะเป็นอยู่ตามเรื่องของมันอย่างนั้น เห็นตามเป็นจริงคราวนี้ อันพิจารณาเบื้องต้นเป็นตามไม่เป็นตามเป็นจริงหรือ สภาพปฏิกูลเนี่ยพิจารณาสภาพปฏิกูลเป็นตามเป็นจริงหรือ หากจะมีปัญหาถาม ก็เป็นจริงเหมือนกัน คือเพ่งพิจารณากายของเรา ให้เป็นอสุภะ เปื่อยเน่าปฏิกูล โสโครกน่าเกลียด มันก็ปิดจริงๆอย่างนั้นแต่มัน เห็นนั่นมันเห็นเกินไป ตัวของเราไม่เปื่อยไม่เน่าอะไรหรอกไม่ปฏิกูลถึงขนาดนั้นหรอก แต่เพ่งลงไปจนกระทั่ง เห็นเปื่อยเน่าปฏิกูลมันเละหมดไปเลย แท้ที่จริงไม่เป็นอย่างนั้น อยู่ดีอยู่นี่แหละ นั่นเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าไม่เพ่งถึงขนาดนั้นไม่เป็นถึงขนาดนั้นไม่เห็นจริงไม่เห็นตามนี้ไม่เห็นโทษเห็นภัยของมัน จนกระทั่งเบื่อหน่ายสลดสังเวชในใจจริงๆ จึงจะเห็นโทษเห็นภัย คือเห็นโทษในการที่เราเกิดขึ้นมา ได้ของปฏิกูลเปื่อยเน่า ได้ของปฏิกูลโสโครกทุกสิ่งทุกอย่างเลย น่าเกลียดกลัว ให้มันเห็นจริงอย่างนั้นเลยก่อน แต่ตอนหลังนั้น สภาพมันเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะ ไม่เหลือเกินไปหรอก คือพิจารณาให้เป็นตามเป็นจริงมันนะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี้ มันเกิดเป็นของปฏิกูลเกิดขึ้นมาแล้วเป็นของปฏิกูล อย่างผม ที่เกิดก็ปฏิกูลโสโครก มีกลิ่นเหม็น แล้วก็สันฐานก็ เป็นของน่าเกลียด ทั้งที่ตั้งอยู่และที่ มันเป็นไปก็เป็นของน่าเกลียด ไม่มีใครสามารถซึ่งจะ รับรองว่าของดีทั้งหมด ขนก็เช่นเดียวกันเล็บก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากมันติดอยู่ในมือในปลายมือปลายเท้าเราก็ ดูเหมือนจะเป็นของดี แต่หากว่ามันหลุดออกไปแล้วน่าเกลียด ใครจะหยิบ ของตนเองจะหยิบก็หยิบไม่ได้ น่าเกลียด ฟันนั่นยิ่งแล้วใหญ่ อยู่ในปากของเราอาศัยทุกเคี้ยวอาหารกินทุกวันทุกวัน แต่ว่าหลุดจากปากมาแล้ว น่าเกลียดที่สุด ไม่เห็นตามเป็นจริงอย่างให้เห็นมัน ไม่มันของโสโครกอย่างนี้แหละ แต่หากว่าคันถ้าหากว่าพิจารณาตามเป็นจริงแล้วนะ โสโครกก็สักว่าโสโครกแต่ว่ามันไม่ทำให้ใจ ไม่รังเกียจเกินไป เห็นว่าเป็นของปฏิกูลจริง แต่ไม่ทำให้รังเกียจ ไม่น่าเกลียดน่ากลัวเกินไป คือเราได้มาแล้ว มันสวมอยู่ในตัวของเราเนี่ยแหละมันมีอยู่ในตัวของเราแล้ว เราจะไปไหนไปไหนพ้น จำเป็นต้อง ติดตัวของเราอยู่เรื่อยไปจนกระทั่งวันตาย เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว เราจำเป็นที่สุด จะต้องรักษา คือไม่ให้เกลียดไม่ให้กลัวเกินไป คือไม่ให้เกลียดเกินไป เช่นฟัน ถ้ามันสกปรกก็แปรงมาถูเสีย พยาที่ฟัน มาใส่แปรงมาถูเสีย มันเหม็นกลิ่นก็ให้มันหายกลิ่นนั้นไปแล้วมันเป็นอีกก็ต้องแปรงอีกอันนี้ ปฏิบัติเป็นอย่างนี้แหละ เพราะมันมีมาแล้วเอาไปให้ใครก็ไม่ได้การที่มันเป็นอยู่อย่างนั้น ผู้มีปัญญาเลยเห็นเป็นทุกข์ มีอะไรอวัยวะทุกสิ่งทุกชิ้นทุกส่วน ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์กับมันทั้งนั้น ไม่ทำก็ไม่ได้ ปล่อยทิ้งไว้มันก็สกปรกโสโครก มันจำเป็นจะต้องรักษาจะต้องปฏิบัติ เพื่อไม่ให้เกลียดไม่ให้ไอ้น่าเกลียดเกินไป อันนี้ถ้าหากพิจารณา ทั้งสองข้างต้องเป็นอย่างนั้น จึงว่าพิจารณาที่แรกนั้นถ้าไม่เห็นข้างเดียวซะก่อน จึงว่า ดูอะไรที่ให้มันเห็นชัดต้อง หลีบตาข้างหนึ่งต้อง ไอ้ ดูตาข้างเดียว อย่าไปดูสองข้าง มันจึงค่อยเห็นชัด ตามปุถุชนของคนเรา เมื่อมันยัง มีสิ่งปกปิดคือกิเลส จำเป็นจะต้องดูเพราะมันละเอียดถี่ถ้วนลงไปให้ดูตาเดียว จนเห็นของปฏิกูลโสโครกเบื่อหน่ายจริงๆจัง คราวนี้ ย้อนกลับคืนมาสองตาเลยคราวนี้ พิจารณา เห็นสภาพตามเป็นจริงของมันอย่างอธิบายมานั้น จนปล่อยวางลงไปได้ ตัวเขาตัวเราเหมือนกันหมด ของปฏิกูลเหมือนกันทั้งนั้นน่ะ มนุษย์อยู่ด้วยกันทั้งโลกนี้หมดด้วยกัน ล้วนแต่ของปฏิกูลด้วยกันทั้งนั้น ก็พออยู่ได้ถ้าเมื่อพิจารณาอย่างนี้ก็อยู่ได้ตามสภาพความเป็นจริงของมัน นอกจากนั้น มีแต่จะเกิดสลดสังเวช เห็นโทษเบื่อหน่ายเห็นโทษทุกข์ ทุกคน จะต้องพิจารณาให้เห็นทุกอย่างนี้ อาการทั้งปวงหมด ในอวัยวะของเรานั้นเหมือนกันทั้งนั้นแหละ อันนี้ว่าเฉพาะ ปัญญาอุบาย ที่พิจารณา ให้มันเห็นอย่างนั้น แต่มีอีกในหนึ่งว่า ตัวสมาธิไม่มีแล้ว พิจารณาเท่าไรเท่าไรก็พิจารณาเถอะ มันไม่เห็นหรอก พิจารณา ตาเดียวก็ไม่เห็นสองตาก็ไม่เห็น ถ้ามันไม่เห็นอย่างนั้นแล้ว พึงเข้าใจว่าไม่มีสมาธิเพราะฉะนั้นจงอบรมสมาธิให้แน่นหนา จงอบรมสมาธิให้มั่นคง สมาธิเป็นของสำคัญมาก จะเห็นชัดหรือไม่ชัดก็ตาม สมาธินั้นเป็นบทบาท ให้เกิดปัญญา อสุภะปฏิกูล ที่ว่ามานั้น เป็นอีกอันหนึ่ง บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น แต่ว่าสมาธิมีแล้วมีหนักแน่นอยู่แล้ว มันเห็นชัดขึ้นมาเองหรอก ผู้ที่ไม่เป็นจึงอย่าไปน้อยใจ ที่ไม่เป็นอสุภะจึงไปน้อยอย่าไปน้อยใจ ผู้ที่ เป็นแล้วก็ ถ้าหากเราไปหลงเพลิดเพลินก็ลืมตัวเสีย อาจสามารถจะเสื่อมได้ เทศนาให้ฟังมา ตั้งนมนานตั้งหลายปีมาแล้ว ไม่ได้เทศอื่นไกลอะไรหรอก เทศก็คือให้เห็นใจ คือให้รู้ใจ ให้เห็นจิตให้เห็นใจเท่านั้นแหละ แต่ก็ไม่เห็นสักทีไม่ทราบจะทำอะไร ไม่ทราบไปอยู่ไหน คำถามว่าใจมีไหมใจ มีอยู่ไหนที่ว่าทำกลางอกเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันไม่ทราบ จับตัวใจไม่ได้สักที จับจิตจับใจไม่ได้มันก็ภาวนาไม่เป็นนะสิจะทำไง คือภาวนาก็ต้องการหาจิตหาใจนั่นแหละ ตัวนั้นเป็นตัวการ สำหรับจิตสำหรับใจนั้นเป็นตัวสำคัญที่สุด ที่จะคิดดีคิดชั่วหยาบละเอียดอะไรต่างๆโลภโมโทสันสารพัดไปรวมอยู่นั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวจิตนั่นนะ แล้วไปเห็นตั้งแต่อาการของมัน ตัวจริงๆของมันแท้นั้นไม่เห็นเลย นั่นน่ะมันยังยากภาวนายังยากอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ยากอื่นไกลอะไรหรอกยากตรงไม่เห็นนั่นน่ะ ถ้าเห็นตัวมันแล้วน่ะ ผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึกนี่เป็นตัวใจ จะไม่คิดไม่นึกละ ให้มีความรู้สึกเฉยๆมันก็หยุดสิ มันจะคิดอะไร มันก็อยู่เฉยๆมันจะไปคิดอะไร มันก็สบาย อันนั้นก็เรียกว่าภาวนาเป็นนะ อันนี้ยังภาวนาไม่เป็น ยุ่งแต่เรื่องคิดเรื่องนึกเรื่องปรุงเรื่องแต่ง แต่งไปเถอะแต่งไปเถอะแล้วก็แต่งไปเถอะปรุงไปเถอะ นอนหลับมันก็ยังปรุงอยู่ มันปรุงยังไงนอนหลับ นอนหลับมันฝันไปนะมันปรุงมันแต่งไปมันคิดมันนึกไป ตัวผู้นั้นน่ะ ถ้าหากว่า เห็นตัวมันแล้วมันจะหยุดนิ่ง มันจะไม่ปรุงไม่แต่งอีกต่อไป หากว่ามีปัญหาถาม มันนิ่งมันไม่มีปัญญา มันจะไม่ใช่คนโง่หรือ อาตมาขอเฉลยว่า อันโง่แบบนี้นั่น ใครทำได้บ้าง ลองดูใครทำได้บ้าง ถ้าไม่ใช่อุบายปัญญาแล้ว ฉลาดเฉียบแหลมแล้วทำโง่ไม่ได้หรอก ทำโง่นี้ไม่เป็นหรอก มันต้องฉลาดเฉียบแหลมมีอุบายปัญญาในตัว มันจึงสามารถทำโง่นี้ได้ โง่นี่ดีนักดีหนา คิดนึกปรุงแต่งจนไม่รู้จัก จนไม่มีที่สิ้นที่สุด บางคน นอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ จนผอมแห้งซูบซีดผอมแห้ง หรือบางคนผูกคอตาย หรือฆ่าตนตาย อันนั้นล้วนแต่ ปัญญานั่นแหละนะ ความฉลาดทั้งนั้นน่ะ ความฉลาดของคนทั้งนั้นน่ะ อย่างเขา ว่าเราแล้วโกรธขึ้นมาเนี่ยจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น คิดแล้วคิดแล้วปรุงแต่งแล้วแล้วเรา เขาว่าให้เรา เราจะเอาชนะเขา คิดอยู่คนเดียวปรุงแต่งอยู่คนเดียว ทั้งที่เขาก็ไม่ได้โต้ตอบกับเรา เดือดร้อนอยู่คนเดียว อันนั้นน่ะฉลาดของคนเรา แต่ผู้มีปัญญาปฏิบัติ ทำแล้วนะ โง่ หัดโง่เป็น คือไม่ต้องคิดนึกเอาชนะตนเอง ไม่ต้องปรุงต้องแต่ง รู้ตัวนั้นเลยหยุด รู้ตัวใจเลยหยุด เลยสบายเลย คนมีเงินตั้งเป็นล้านล้าน และมีเกียรติยศชื่อเสียงทั่วโลกก็ตามเถอะ มันสามารถ สงบได้ไหมล่ะ สามารถระงับได้ไหม ไม่ใช่คนโง่หรือมันสามารถระงับได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำความโง่แต่พระองค์ไม่พูดว่าโง่ แต่อาตมาพูดเอง โง่แบบนี้ดีนะดีหนา เมื่อเห็นจิตแล้วนั่น จับตัวจิตตัวมันคิดมันนึกอันใด มันก็ไม่ คิดมันนึกมันปรุงไม่แต่งสิ เข้าถึงใจเลย ไม่ปรุงไม่แต่งมีแต่ความรู้สึกเฉยๆอันนั้นเข้าถึงใจ จิตกับใจมันอยู่ด้วยกันจิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้น พระองค์ก็เทศนาเหมือนกัน แต่ว่าทำไมจึงเรียกว่าจิตว่าใจ ข้อเหตุเนี่ยจึงเรียกว่าจิตคือคิดนี่แหละผู้คิดผู้นึกอย่างนั้น แต่พอรู้ตัวผู้คิดผู้นึกแล้ว เข้าถึงใจเลยครับ อยู่นิ่งเฉย นี่เรื่องของวิเศษอย่างนี้ มาฝึกหัดปฏิบัติ ให้เห็นตัวจิต แล้วจับตัวจิตให้มันได้ คือมันคิดนั้นอาการของคิดเรียกว่าจิต เรียกว่าอาการของจิตผู้คิดนั้นเรียกว่าจิต ผู้คิดกับ ไออาการของคิดเนี่ยกับไอผู้คิด กับตัวจิตมันต่างกันอย่างนี้ ผู้คิด นั่นเป็นอาการไอเป็นตัวจิตอาการคิดนั่นเป็นอาการของจิต ก็ลองคิดดูสิ คนเรานั้นทำการทำงาน จะค่อยปรากฏ ว่าการงานนั้น คนฉลาดเฉลียวแถวกับการนั้นนะ แต่ว่าผู้ทำงานทำการนั้นมีต่างหาก ผู้ฉลาดนั้นมีต่างหาก อาการของจิตที่คิดนั่นเรียกความฉลาดของจิต จิต ก็เหมือนกัน มันคิดนึกมันปรุงมันแต่งนั้นอาการ ตัวผู้คิดผู้นึกนั้น ตัวจิต ท่านเห็นอย่างนี้แล้วจับตัวนั้นแล้วก็วางไปคิดนึกมันก็วางไปหมดแล้ว มันก็ยังเหลือแต่จิตเท่านั้นสิ เหลือแต่จิตมันก็รวมเข้าเป็นใจ อาการเช่นนี้เรียกว่า พิจารณาอนุโลมตามความเป็นจริง ไม่ใช่ของเป็นจริงแท้ ความเป็นจริงแท้มันรวมลงไปเองเลย เข้าเป็นนิ่งเฉยอยู่อันนั้นความเป็นจริงแท้ อาการพิจารณาอนุโลมนั้นอย่างหนึ่งความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งเป็นสองอย่าง เมื่อเราพิจารณา ทุกวันทุกวันนั้น จะต้องพิจารณาโดยอนุโลม อนุโลมไปอนุโลมไปมันหากเป็นจริงครั้งหนึ่งหรอก ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เอา พอพิจารณาเลย